ฮัลโหลฮัลโหลครับหัวหน้าครับ ใช่ครับ งานเดี๋ยวได้แน่นอนครับขอโทษด้วยครับวันนี้ผมรีบกลับก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ทำงานแล้วครับผมกลับมาแล้วครับ ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำงานให้ครับ ครับสวัสดีครับ กลับเองก็ได้วะ แจ็คพอตดีวะแจ็คพอตดีวะแจ็คพอตดีวะ ทำไมไม่ได้สักทีวะ เสียงอะไรวะ
เลิกเล่นซะ
ทำไมยังไม่ได้อีกวะ
เตือนมึงแล้วนะ
ก่อนที่กูจะตายกูก็เป็นแบบมึงนี่แหละ
กูถามว่ามึงเป็นใคร กูถามว่ามึง หูฝาดมั้ง มันได้วะ แม่งทำไมวะ เชี่ย
ก่อนที่กูจะตายอ่ะกูก็เคยเป็นแบบมึงนี่แหละ กว่าที่มึงจะรู้ตัว มึงก็ถึงจุดที่มึงหมดตัวไปแล้ว กูถึงออกมาเตือนมึงนี่ไง มึงอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องนั่งเสียใจ และไม่มีทางออก มึงยังมีทางออก